มัสมินาเมโสตานะไม่มีในอภิธรรมปิฎกสิบสองเล่ม โยมไปสแกนคำนี้ดู ไม่มี ความลึกของคำแต่งใหม่เข้าไปไม่ถึง นะ พุทธวจนะที่เป็นโลกุตระ ดังนั้นจะอยู่แต่ในสุตตันตปิฎก นะ อยู่ในแต่หมวดพระธรรมที่เป็นของพระพุทธเจ้าแท้ๆพอเราย้อนถอยหลังไปโอ้ ไม่มีใครมาเน้นตรง เนตังมะมะเลย เนโสมัสมินะเมโสตาจบกันแค่อนัตตา แล้วยังไงต่ออนัตตา มันมีอีกหนึ่ง สเต็ปเลย ตัวเนตังมะมะเนี่ย ซึ่งพระองค์เนี่ย เรียกสามตัวนี้ว่าปฏิปทา ให้ถึงการดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ตัวตนความยึดถือว่าตัวตนทั้งหมดในขันธ์ห้าจะดับด้วยการมีปัญญาเห็นแบบนี้ นั่นคือเวลาโยมเห็นสิ่งใดเกิดสิ่งใดดับโยมต้องสรุปตรงนี้ให้ได้ ถ้าโยมสรุปไม่ได้เนี่ยว่าสองตัวเนี่ยแยกจากกันเนี่ย นั่นคือปัญญายังไม่ถึงตรงนี้ เปรียบเหมือน นายขมังธนูก็ชื่อว่ายังยิงไม่ไกล ใครเห็นแล้วมีปัญญาเห็นตรงเนี้ยเนตังมะมะ เนโสมัสมินะเมโสตานี่เรียกว่า เป็น นายขมังธนูประเภทยิงไกล ทำลายจะทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้